เด็กไทยทุกคนมีความฝัน หากแต่การก้าวให้ถึงฝันนั้น ต้องอาศัยความรู้ความสามารถ ซึ่งเกิดขึ้นได้ด้วยการศึกษาที่มีคุณภาพ คงจะดีไม่น้อย หากการศึกษาสามารถเข้าถึงในทุกพื้นที่ เพื่อทำให้ทุกฝันของเด็กไทยกลายเป็นจริง
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมเทปบันทึกวิดีโออัดรายการ การเฟ้นหาบุคคลที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะคะจนผ่านนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ จากมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาจังหวัดศรีสะเกษและตอนนี้เราก็อยู่ณที่โรงเรียนบ้านสร้างบากอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ หลายท่านคงงงนะคะ เอ๊ะ เรามาทำอะไรกันที่นี่ เรามาอยู่ตรงนี้ทำไมใช่ไหมงงไหมร้อนก็ร้อนใช่ค่ะเลยฉันก็ร้อนมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามาตามหาบุคคลที่มี ประพฤติ บุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็ตามหาเจอแล้ว เพราะว่าตอนนี้อาชีพของเขาที่ประสบความสำเร็จก็คืออาชีพการเป็นครูนั่นเองค่ะ นะคะเราก็เดินกันมาถึงเรื่อยๆ เพื่อที่จะตามหาบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ โดยที่เขาใช้หลักธรรมจริยธรรมและก็คุณธรรมเช่นไรนะคะ โดยบุคคลนั้นนะคะใช้ชีวิตการเป็นครูนั่นเองค่ะ เรามาดูความหมายความเป็นครูกันก่อนว่าครูเนี่ยหมายถึงอะไรสำหรับเพื่อนแล้วถึงเป็นชีพคำว่าครูสำหรับ สำหรับเธอแล้วนี่มันครูเนี่ยก็คือการสอน การที่ครูสอนให้เรามีความรู้ มาสอนให้เราได้รับรู้ใช้ความคิด แล้วก็ใช้อะไรอีกหลายๆอย่าง
มีความเมตตาต่อกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ใช่ แล้วก็ประมาณนั้นนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็เจอแล้วบุคคลที่ เราคิดว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือ คุณครู วิชิตศรี
สีกุล
นั่นเอง เพราะว่าเขาสอนอะไรวิชา
วิทย์กับภาษาไทยค่ะ ระหว่างไอ้สอนป สี่ถึงป หก
และตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะรู้จักคุณครูท่านนี้ให้มากขึ้นแล้วนั้นไปทำความรู้จักกับคุณครูกันดีกว่านะคะว่าเขา ใช้หลักธรรมแล้วก็ยึดอะไรในการประกอบอาชีพในการเป็นครูถึงประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้เลย
มานี่เลย
สวัสดีอาจารย์อาจารย์วิศิษฐ์ศรีกุลอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านแล้วนะคะ ที่เป็นคุณครูสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะ ในระดับประถมนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ขอพูดถึงแล้วกันสำหรับอาชีพการเป็นครูนะคะ ครูจริงๆแล้วคำว่าครูในหลายๆท่านเนี่ยอาจจะหมายถึงครูที่ผู้สอนให้เรามีความรู้นะคะ แล้วก็สอนให้เรามีความคิด แล้วก็จะช่วยอะไรให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ อันนี้ก็คืออาชีพการเป็นครูนั่นเองทุกวันนี้นะคะ ดังนั้นครูจึงเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองและโรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นครูจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ครูผู้สอนหนังสือเราเท่านั้นนะคะ แต่ครูเป็นมากกว่านั้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น หลังจากนี้นะคะ เราอยากจะรู้จักคุณครูคนนี้ให้มากขึ้น ตอนนี้เราก็ขอแนะนำท่านอย่างเป็นทางการเลยนะคะนะคะ คุณครูวิชิตศรีกุลนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ อยากจะขอถามคุณครูสักหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าก่อนที่จะมาเป็นครูได้นั้นนะคะ ครูผ่านการเรียนรู้อะไรมากมายใช่ไหมคะแล้วก็ผ่านการเรียนการสอนจนได้เป็นคุณครูแล้วก็บรรจุมาได้ถึงทุกวันนี้นะคะ เราก็ขอถามเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะคะว่า เอ่อคุณครูเนี่ยใช้หลักธรรมแล้วก็จริยธรรมอะไรนะคะ ถึงประสบความสำเร็จมาได้ถึงทุกวันนี้นะคะ
ก็ จริงๆ ความเป็นครูเนี่ยมันก็ มันจิตใจมันก็ หลักธรรมง่ายๆก็คือความเมตตาเป็นหลักแรกนะ เรามองคนมองลูกศิษย์ลูกหาของเราเนี่ย
ค่ะทุกคนนะคะก็หวังที่จะประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้นนะคะ แต่เส้นทางที่เราจะเลือก ก็แตกต่างกันออกไป แล้วก็ตามทางความคิดของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ แล้วก็ดิฉันเชื่อว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นนะคะ ทุกๆคนก็ต้องมีข้อคิด แล้วก็มีแรงเตือนใจเพื่อที่จะเป็นกระตุ้นตัวเรานะคะ อย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของดิฉันแล้วก็ เพื่อนๆในกลุ่ม Friendship ทุกคนนะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิชิตศรีกุลเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่อุตส่าห์เสียสละแล้วก็ให้เกียรตินะคะ มาบรรยายเรื่องราวแล้วก็ บอกเกี่ยวกับหลักการในการใช้ชีวิตหลักธรรมแล้วก็จริยธรรมเช่นไรถึงประสบความสำเร็จได้ในถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณยังสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะโรงเรียนบ้านสากบะอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะแล้วก็ขอบคุณน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ที่ทำให้เราขับรถได้ถึงทุกวันนี้ แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณรถ Honda Scoopy i นะคะที่ทำให้เราขับรถเคลื่อนที่มาถึงจุดมุ่งหมายนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคะ ดิฉันแล้วก็เพื่อนๆขอฝากคำคมทิ้งท้ายสั้นๆ แล้วกันสำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมเทปบันทึกวิดีโอนี้อยู่ อาจจะฟังแล้วอาจจะเป็นแรงคติเตือนใจในการทำงานหรือว่าเรียนแล้วก็ทำให้ความฝันเป็นจริงได้นะคะ ความสำเร็จนั้นเกิดจากการลงมือทำไม่ใช่คำอธิษฐาน ถ้าเรามัวแต่อธิษฐาน ขอพรจากฟ้าให้ฝันเป็นจริง แต่เราไม่ลงมือทำแล้วเมื่อไหร่ล่ะคะฝันเราจะเป็นจริงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ